ออกไปก็อย่าซ่าอีกอะไม่งั้นมึงได้กลับเข้ามาอีกแน่
ไปครับ เจ๊ครับผมขอข้าวกินสักจานหน่อยได้ไหมครับ
นี่จู่ๆมาขอกินข้าวฟรีได้ไงวะ ของซื้อของขายนะเว้ย แล้วนี่ แขนขาก็มีอ่ะทำไมไม่รู้จักทำมากินวะ
คืองี้ครับผมเพิ่งออกจากคุกมาครับ ยังไม่มีงานทำไปสมัครงานที่ไหนไม่มีใครรับผมเลยครับ นะครับเจ๊ ให้ผมกินข้าวสักจานเถอะนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะรีบกินแล้วจะรีบกลับทันทีเลยครับ
อย่าให้มันนะคะเจ้านายมันก็แค่ไอ้ขี้คุกอะไม่ได้เป็นคนดีอะไรสักหน่อย เจ้านายเคยได้ยินไหมคะ หมามันเคยกินขี้ก็กินขี้อยู่วันยังค่ำและที่มันมาขอข้าวกินฟรีเนี่ยก็เพื่อที่มาดูด้านเราก็ได้ใครจะไปรู้
เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย ทุกคนล้วนเคยทำผิดกันทั้งนั้นแหละ มันอยู่ที่ว่าผิดมากหรือผิดน้อยก็แค่นั้นเอง ใช่ เขาอาจจะเคยเป็นคนไม่ดี แต่เขาก็ได้รับโทษในสิ่งที่เขาเคยทำลงไปแล้วนี่ คนที่เขาพ้นโทษออกมา ก็ล้วนต้องการโอกาสจากสังคมกันทั้งนั้น หรือว่าเธอไม่คิดที่จะให้โอกาสเขาได้กลับตัวเลยเหรอ ไป รีบไปทำข้าวมาให้เขากินได้ละ
ค่ะเจ้านาย
เดี๋ยวคุณนั่งรอทางนั้นก่อนนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
เมย์ เดี๋ยวฉันเอาไปให้เอง
ค่ะ
นี่ค่ะ รีบกินสิคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
คุณไม่จำเป็นต้องไปสนใจคำพูดคนอื่นหรอกนะคะ เพราะตัวคุณเองน่าจะรู้ดีที่สุด ว่าคุณเป็นคนยังไงและกำลังทำอะไรอยู่ ร้านฉันยังต้องการพนักงานเก็บกวาดอยู่นะ คุณสนใจไหมล่ะ
สนใจครับขอบคุณเจ๊มากเลยนะครับ
เรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ได้ครับ
เบน เดี๋ยวเก็บตัวนั้นด้วยนะ
อ๋อได้ครับ เจ้านายครับ สงสัยลูกค้าเมื่อกี้น่าจะลืมกระเป๋าตังค์ไว้นะครับ
เอาเหรอ งั้นนายเอามาให้ฉันนี่มา เดี๋ยวลูกค้าเขาก็คงกลับมาเอา
ครับ นี่ครับ
ได้อยู่นะ
เออเจ๊ครับ เมื่อกี้ผมน่าจะลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่ร้านเจ๊ เจ๊พอเห็นบ้างไหมครับ
ใช่ใบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เจ๊ลองเปิดกระเป๋าดูบัตรดูได้เลยนะฮะว่าเป็นของผมจริง
นี่ค่ะ
ๆเอาเฮ้ย เมื่อเช้าผมเพิ่งกดเงินมา10,000แต่ทำไมตอนนี้มันเหลือแค่8,000น่ะ อ๋อ ลืมไปเลยอ่ะ เมื่อกี้ผมแวะเติมน้ำมันมา2,000ขอบคุณเจ๊มากนะครับ
ไปขอบคุณเขาเถอะค่ะ เขาเป็นคนที่เจอกระเป๋าตังค์คุณ และเก็บมาให้ฉันค่ะ
ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับ นี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผมครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดผมอยากได้ตังค์จริงอ่ะ ผมก็คงไม่เอามาคืนหรอกครับ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
งั้นขอบคุณมากนะครับ
ยินดีครับ